นี้ไม่มีให้เราหรอกนะ บางทีเราก็คิดว่า เราเป็นคนที่ถูกลืมหรือเปล่า แต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราก็นั่งขำว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ <laughs> อืม <laughs> อย่าพิมพ์ตัวเลขนะจ๊ะ ขอบคุณนะที่สั่งให้แม่ น้อยคนนะคะ ที่จะจะนึกถึงแม่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก บางทีเขาอาจจะคิดไม่ถึงนะคะ อ๋อ ไม่ต้อง ไม่ต้องสั่งเยอะ ไม่ต้องสั่งเยอะ <laughs> ไม่ได้น้อยใจ แต่บางทีเราก็ขำไง เออ เราเห็นเขาเดินเอาขนมมาให้คนนั้น เอาไก่ เค เอฟ ซี มาให้คนนี้ เอาขนมมาให้คนนั้น เราก็นั่งมองอย่างเงี้ย มองซ้ายมองขวามองไปมองมา แต่เราก็ขำนะ เออ ดีเว้ย <coughs> เรามองว่า ไม่รู้ดิ เราไม่รู้เขาคิดอะไร แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ขอบคุณนะคะ โห อยู่มาเลเซีย ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจ เคาะกันเยอะๆ เคาะกันเยอะๆ อ่า <laughs> อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องมาให้แม่หรอกค่ะ เพียงแต่แม่นึกแล้วแม่ก็ขำ บางทีเราก็นั่งมองนะ อ่ะ เอาขนมมาให้นี่จ้า คนนี้เขาฝากขนมมานี่จ้า คนนี้ก็อะไรนี่ เราก็นั่งนึกนะ ว่า เออ ตลกดีว่ะ <laughs> ก็ใช่ เราไม่ได้ซีเรียสอะไร แต่เราขำไง เออ คนสวยใจดำ <coughs> อืม เก่งนะไปทำงานต่อได้ด้วย ลูกชายคนเดียว โอ้เสียใจด้วยนะคะ อืม พระเอกรูปงาม อย่างเราชอบอ่ะ เราก็จะบอกว่า เอ่อ อย่างเราชอบนะ เราก็จะบอกว่าเราของเราหล่อของเราดี คนไม่ชอบค่ะ ให้เราหล่อยิ่งกว่า ดาราเกาหลีเขาก็ว่าไม่หล่อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เขาไม่ชอบก็เรื่องของเขา <laughs> พูดถึงเลิกเที่ยง เมื่อกี้มีเจ้าภาพโทรหาไปเล่นของวันสุโขทัย แม่ไม่รับเลย ไปไม่ทันนะคะ อืม เขาไม่ชอบเรื่องของเขา จริงๆคุณไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ก็แค่นั้นเอง ถูกไหมคะ อ๋อ ตื่นเพราะสามีปิดแอร์เมื่อเช้า อืม แม่เห็นทั้งนั้นแหละค่ะ ใครคอมเมนต์อะไรนะ อืม ถูกไหมคะ หลังออกพรรษาแล้วเจอกัน งานเพียบๆเลย ช่วงนี้มันก็จะน้อยๆหน่อยค่ะ ธรรมชาติเลย เข้าพรรษาเนี่ยมันเป็น มันเป็นช่วงที่ลิเกจะงานน้อยนะคะ ถ้าลิเกบ้านแม่นะ ชลบุรี มีจ้ะ มีอำเภอพานทอง จำ จำไม่ได้ว่าไหน แนทก็กินเก่ง ก่อนหน้านี้ กินเก่งค่ะ พอ พอเขา เขาจะลดความอ้วนใช่ไหม ก็จะไม่ค่อยกินข้าว ก็จะเป็นลม มันก็ มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะคะ ไม่มีค่ะ <chuckles> นู่นเถียงเก่ง อย่าพิมพ์ตัวเลขนะคะ เออ เขียนเป็นตัวหนังสือเอา เพราะว่าแม่โดนเตือนบ่อยมาก พรุ่งนี้ก็ไม่มีจ้า พักผ่อนกันเลยนะจ้า สองวันสามวันนี้นะคะ เขาไม่ได้บอกค่ะว่าอำเภออะไร <coughs> นอนกันเลยนะจ๊ะ แล้ววันที่สิบเจ็ดเราก็ต้องดูกันนะจ๊ะ มันธรรมชาติค่ะ เราก็ต้องไปช่วยเขานะคะ อย่างพ่อนุ่นอ่ะ เราต้องไปช่วยเขาเลยแหละ นอนเก็บแรง ใช่ ถูก ใช่ ถูก พูดอีกก็ถูกอีก ขอบคุณค่ะ เออ เดี๋ยวไปดูสิบเจ็ดกันไง ช่วงนี้นอนกันให้เต็มที่นะ พิมพ์ตัวเลขอีกแล้ว คุณนันทิตา อย่าพิมพ์ตัวเลขนะคะ นี่แม่ไม่ได้เป้าหมายสักอัน <laughs> ลูกสะใภ้ก็ไม่ค่อยเข้ามากันนะคะ เขาชอบไม่ค่อยชอบดูแม่กันนะคะ อืม ต้มผักนึ่งปลากินเยอะๆค่ะ คุยกันเพลิน ค่ะ เมื่อก่อนแนทวนหน้าใหญ่มากเลยค่ะ พอ เพิ่งตื่น เข้าใจเลย ใช่ค่ะ พักผ่อนเอาแรงกันเลยนะคะ สามสี่ วันนี้ พักผ่อนกันเลย อืม ค่ะ คนสวยใจดำ ไม่มีค่ะ กำแพงเพชรนะคะ เชิญเธอเชิญย้ำหัวจม คนจะเยอะหรือคม โห ตื่นไหวเหรอคะ โอ้ ไม่ได้หรอกค่ะ ภาคกลางเลิกดึกไม่ได้นะคะ ตำรวจจับ อุ๊ย พูดเลย ไม่ได้นะคะ ยังมีลิมิตแค่นั้น ก็สิบแปดตุลาไงคะ วัดเขมาเพชรบุรีนะคะ อืม ตื่นไหวเลยจ๊ะ เมื่อก่อนนะ ตอนอายุน้อยๆ แม่สามารถตื่นได้เลย แต่ตอนนี้ตื่นไม่ไหวแล้วค่ะ หนูไหวอยู่แล้ว อยากดูพระเอกแต่งหญิง <coughs> มันต้องมีอยู่แล้วค่ะ งานสิบคืนสิบห้าคืนเนี่ย ยังไงมันต้องเล่นทุกเรื่องอยู่แล้วนะคะ โอ้โห อดทนมาก ไม่ง่วงเหรอคะ เมื่อเช้าดูเติ้ลขับรถอะแม่ขำมากเลย หน้าเหมือนแบบคนร้องไห้ <laughs> แต่แกล้งถ่ายเติ้ลร้องไห้ทำไม อีเติ้ลก็ตอบแบบซึ้งไงแม่เข้ามาดู <laughs> จ้า ป่านนี้สลบ อย่าว่าหลับนะคะ สลบกันเป็นแถวดีกว่าค่ะ ไม่ต้องถามหาพระเอก ไม่ต้องถามหาเติ้ลกันแล้วค่ะ วันนี้ขอร้อง ใช่ เติ้ลตามเหมือนคนร้องไห้เลย <laughs> ใช่ <laughs> ฝ่ายโยนก็ โอ้ย กูละท้อเลย อีไกลแท้ กูละท้อเลย ไกลจริงค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่ว่านุ่นยังไม่ได้อยู่อะนะ แม่จะแค่เล่นนะแถว เอ่อ ไกลสุดแค่สุพรรณนะ เอ่อ สุพรรณ นครปฐม ราชบุรี เมืองกาญ เล่นอยู่แค่เนี้ย พอเลิกก็ตีหนึ่งก็ถึงบ้านแล้วก็นอน อืม ใช่ ไม่ต้องถามนะคะ เดี๋ยวใครจะถามแม่นะว่าเด็กๆตื่นหรือยังอย่าถามนะคะ ถามว่ามันตื่นเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจจะไปตื่นพรุ่งนี้ก็ได้ <laughs> ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ อืม อาจจะตื่นพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะคะ แล้วนึกว่าพรุ่งนี้เช้าเป็นหกโมงเย็นอะไรเงี้ย <coughs> ไม่ต้องถามนะคะ ว่าตื่นหรือยังถึงหรือยัง แม่ไม่ตอบแล้วนะคะ ใช่ โหไกลนะคะ ไม่ตื่นนะคะ สองทุ่ม ไม่ตื่น รับรองไม่ตื่นค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอ ไม่ต้อง ไม่ต้องรอ แล้ววันนี้ไม่ต้องถามนะคะ พระเอกจะไลฟ์ไหม ไม่ต้องถามนะคะ พิมพ์ตัวเลขอีกแล้ว อย่าพิมพ์ดิคะ <coughs> อย่าพิมพ์ อย่าพิมพ์ถูก โอ้โห เก่งมากค่ะ มันมึนๆนะคะ ใช่ <laughs> ทีนี้แหละ คุณนั่นแหละจะไม่ได้นอนกันนะ นี่จะไม่ให้ของขวัญอะไรกันเลย ว่างั้นนะคะ <laughs> เราจะคุยกันเพลินไปนะคะ <coughs> เข้าใจ เข้าใจค่ะ แม่เข้าใจว่ารักเอ็นดูถึงได้ถาม แม่ก็บอกอย่างนี้ไงคะ เดี๋ยวถ้าแม่ไม่ตอบอะ คือมันจะตอบซ้ำๆไงคะ เราก็บอกว่า เอ่อ ไม่ต้องถามหรอกค่ะ มันไม่น่าจะตื่นนะคะ เพราะไม่ใช่ใกล้ๆ เข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะคุณ พิมพ์ไม่เป็น